ดีค่ะ วันนี้เขาจะมาสอนใส่ลิงก์ add-on ทั้ง 3 แบบนะคะ และปรับให้ใช้งานได้ด้วยค่ะ ไปดูกันเลย ก็กดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปของเขาเลยนะ คลิปนี้เลย แล้วก็ ถ้าเป็นลิงก์ที่เป็นตัว M ขึ้นต้นแบบนี้นะคะ กดเข้าไปเลือกอันไหนก็ได้นะคะ แต่เขาจะเลือก Safari นี่แล้วมันก็จะเป็นแพ็กแบบนี้นะ ให้เรากดโหลดเลย แล้วมันก็จะมีคำว่าเปิดใน Minecraft นะคะ ก็กดเปิดเข้าไปเลยค่ะ และถ้าเป็นลิงก์ที่เป็นขึ้นต้นด้วยคำว่าลิงก์นะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ กดเหมือนเดิม หน้าตามันก็จะเป็นส้มๆแบบนี้นะคะ ให้เรากดตรงสีเทาตรงนี้นะ ก่อนหน้านี้นะคะ มันจะมีปุ่มสีเทากับสีส้มนะคะ ให้เรากดสีส้มไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดโหลดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็กดเปิดใน Minecraft แบบเดิมเลยนะ แล้วก็ลิงก์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว MC นะคะ กดเข้าไป หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราเลื่อนลงมาแล้วก็เจอคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะ ก็กดอันแรกเลย แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ก็กดไม่ใช่แล้วก็เลือกรถบัสเลย <laughs> มันจะปกติมันจะไม่ใช่รถบัสหรอกนะ อาจจะมีมอเตอร์ไซค์ถังดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รอ กด get download นะคะ แล้วก็กดอันแรกสุด นี่มันจะขึ้นหน้าแบบนี้เลย ก็กดเปิดใน Minecraft เหมือนเดิมเลยนะ พอเรากดโหลดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดเข้า Minecraft เข้ามาเลย แล้วก็กดตรงการตั้งค่านะ เลื่อนลงมาสุดกดคำว่า Resource Pack แล้วก็กดแพ็คของฉัน แล้วมันก็จะมี Add-on กับ Texture Pack ที่เราโหลดเอาไว้นะคะ แล้วก็เลือกเลย แล้วเราก็กดเปิดใช้งานเลยค่ะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ใส่แค่นี้ยังไม่พอนะ เราต้องไปใส่ตรงโลกที่เราสร้างไว้ด้วย ตรง Resource Pack กับ Add-on นะคะ แล้วก็ใส่ไปอีกครั้งหนึ่งเผื่อมันยังไม่อยู่ แล้วเราก็มาปรับตรงนี้ด้วยนะคะ ตอนแรกถ้าใครใช้ภาษาอังกฤษมันจะเป็นคำว่า X อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็กด 3 ตรงนี้นะคะ มันจะมี อันแรก เว้นอันแรกไว้แล้วกดอันที่สอง สาม สี่ สามอันนี้นะคะ แล้วเราก็เล่นได้เลย อันตะกี้เป็นสำหรับโลกที่สร้างไว้แล้วนะ และถ้าจะสร้างโลกใหม่ต้องปรับอีกแบบหนึ่งนะ งั้นไปดูกันเลย อันนี้เราก็มาอยู่หน้าของโลกที่เรากำลังจะสร้างใหม่นะคะ แล้วก็กดตรง Resource Pack ก่อนนะ แล้วเราก็กดบวกอันที่เราต้องการจะใส่เข้าไปนะ Texture Resource Pack อะไรที่เราต้องการจะใส่เข้าไปนะคะ อันแรกตรงตัว O นี่นะ แล้วเราก็กดตรงนี้ด้วย นี่ เรากดเข้าไปนะคะ กดเสร็จนะคะ แล้วเราก็สร้างโลก แล้วเราก็ไปปรับแบบตะกี้นะคะ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเล่นได้เลย